ครับอยู่กับชูลูกอีสานไปแล้วครับผม อะไรพอดี
เอาข้าวสาร พี่ไม่เอาใช่ไหม
มัด
ก็คงได้ตอนนี้
กินได้เวลาเดียว แจ๋ว
แล้วนั่นเป็นไงอาบน้ำกันปะ
เข้าไปบ้านไปอาบน้ำรอเราหุงข้าวเสร็จก่อน
เอาสักคนนะ
ให้เรานะ ให้เราหุงข้าวเสร็จก่อน
อ๋อเราพี่เหลาข้าวเสร็จ
เละ เละ
นี่แล้วพรุ่งนี้ก็แห้งแล้ววันนี้ก็แห้งแล้ว
นะ มันแห้งไวแล้วดินทราย มันดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
มันมีปากบุญด้วย
อยู่ว่างๆก็ ดัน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  ดันดินเนี่ยตกไปในสระให้หมด
ไม่ดัน
<laughs>
ไม่มีการหลับ
นอน
มีซื้อไหมหรือตัวบาท
วันนี้ก็นอนอีกครับ
ผมก็นอน ไม่
วันนี้จะไปใส่ท่อนะครับ จากเจอพายุเมื่อคืน จะย้ายไปใส่ท่อ ที่จานโอทำไว้นะครับ ต้องไปแก้ครับ
โอ้ no
เพราะมัน อะไรนะมัน ดินทรายครับมันเซาะ จะอยู่บ่ทำใหม่ก็รั่วทำใหม่ก็จะเซาะเหมือนเดิม ดินทรายด้วย อันนี้อะไรนี่คาคิริวอ่ะ
อย่ายิ่งกัน อย่ากล้า
<laughs> เสื้อหมดแล้ว
ก็เลย อธิใจมาเปิดร้านลาบครับ เอาหลายอย่างอยู่น้ำกินด้วย
วันนี้ก็จะย้ายออกครับกินข้าวกินอะไรเสร็จนะครับตอนเช้า ย้ายไป แกไปทำอยู่ไหนสายสองวะ
ผมไม่ทราบ
สายสอง เขาบอกว่าให้ไปแก้งาน ที่เมา 8,000 อ่ะ ตะเวนออกแล้วครับ ตื่นแต่เช้าครับวันนี้ตี 5
มาที่3ที่4เข้าน้ำ
บ่ ตรงนี้ห้องน้ำเยอะครับ พันไร่
ตกดึกนี่
ทงกับเราน้อยคุยอะไรกัน จะเดินทางไปอาบน้ำนะครับ อยู่บ้านเท่าแก่นะครับ
ไปอย่างนี้เรา ถ้าแกกลับ
เฮ้ยพูดอะไรล่ะ พูดดีกว่า ไอ้ชากทำไม
ใช่
เละนะครับบ่อ วันนี้อาจจะทำไม่ได้
เราฟังนี่แหละว่าน้ำได้ยาไป
เหล่าน้อยอยู่นี่นะครับ ผมจะไปเอาน้ำมาให้เหล่าน้อยอาบ หัวใจ โอ้ ทางเละหมดเลยครับ นี่ ดูน้ำสิ เนี่ยตรงนี้ถ้าวิ่งเนี่ยเละเลย น้ำ
ดีแล้ว
เป็นดินทราย
จอดดูก่อนนะมันลื่น
ไม่ลื่นหรอก
ไม่ลื่นจริงเลยพูด
จริง ดินทราย
ไม่มีลื่นสนิท
มันล้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมีน้ำ
นากุมภามีนามีนาเมษา
ฮะ
เยเย
เลยไง <laughs> เพลงอะไร
สิงหากันยาตุลากรกฎา
เดี๋ยวจะเข้าไปดูรถใหม่ครับ รถใหม่ รถใหม่เราเก่า ไอ้เก่าเขาครับ
ไม่ฮะ
ไม่เราเก่าเขา <laughs> ใครจะมาดูคลิปพี่ สะทงมาร้านนะครับ แวะมาแป๊บหนึ่ง ซื้อยานะครับ ยาเส้นนะครับ <laughs> ธรรมดานะครับทำงาน ไปดู รถ ใหม่ครับ คุณปู่สอง นี่ สนมนะ <laughs> นอนหรือเปล่าสบู่มาอีก นะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ ใส่ผ้าใบครับนี่พื้น โอ้ โอ้ ที่นั่งโล่งเลยครับ สวยงาม นี่ครับ อีซูซุ อีพูพุ เชียวการเกษตรครับ ใช้เพื่อการเกษตร รถไม่มีประตูครับ แจ๋วครับ สภาพยังสวยเลย เดี๋ยวไปดูแมคโครครับ มาร์คทรี โตโยต้ารถส่งน้ำมัน มันกระ โตโยต้าครับ โอ้แม่ได้ถั่วเยอะเทะ
เพราะว่าหมู่บ้านไปเก็บบ่ได้มัน ย่านฟ้า
อ๋อครับ
บางนี้ บางนี้เอาไปขายหมดแล้ว
ครับ
นี่ไม่ขาย
จานโอกลับบ้านบ่ ดูน้องใหม่หน่อยสิ โอ้ ถังน้ำมัน คือสูงแท้ นี่ครับถ้าทำอย่างเงี้ยเทง่ายครับ เทนี่กรอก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 เลยครับ สวยงามตามท้องเรื่อง SK 120 Mark True โอ้ Mark 3 ครับ เอ๊ะพูดผิดพูดถูกนี่ ดูเมื่อกี้ สลักสลักยังดีอยู่ครับพี่น้อง เจ๋วเลย ดูภายในหน่อยสิ โอ้ สะอาดครับ กริบเลย พี่น้อง แอร์น่าจะเย็นฉ่ำเลยนะครับนี่ แผงแอร์นี่ นี่ครับ แผงแอร์อยู่ข้างครับพัดลมตัวเดียว โอ้แค่นี้ก็เย็นนะครับ สวยงาม ใบแท็กน่าจะ40หรือ50นี่ ไปแท็กเล็กครับ ดูสภาพปั๊มนะ ไม่ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ปุงกีก็ถือว่าใหญ่ครับ ใหญ่มาก บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก่อนเริ่มงานผมก็มาอาบน้ำนะครับ นี่ ดินระเบิด ด่วนดินดำ จานโอนอนไหนเนาะซุปเปอร์เกตบ่ ครับสำหรับทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ชูลูกอีสานด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับผม